สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป TikTok นะวันนี้มาอัปเดตนะครับตอนนี้ผมก็ดูวิดีโอไปสักพักแล้วแหละนะตอนนี้ก็ได้รับเหรียญอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนั่นแหละนะก็ดูเกือบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วแหละนะครับก็ถือว่าคุ้มนั่นแหละนะครับดูไปเรื่อยๆดู TikTok ไปเรื่อยๆสังเกตเหรียญทางด้านซ้ายมือของเรานะเหรียญของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าคุ้มมาก มากๆเลยนะมารอดูว่าเราจะได้รับกี่เหรียญครั้งนี้ บวกเพิ่มไม่เยอะนะครับประมาณ สองร้อยกว่าเหรียญนะครับสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญแบบนี้นะทุกคนสำหรับใครที่ขยันดูมาดูกันนะครับตอนนี้ผมก็ดูไปเยอะแล้วแหละนะครับดูไปประมาณเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวดูไป หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าครั้งนะทุกคนหรือสามร้อยกว่าเหรียญนั่นเองนะเดี๋ยวเราทำการกดเช็คอินกันก่อนนะครับเดี๋ยวสังเกตเงินของผมดูดีๆนะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับผมจะทำการเช็คอินวันที่สามนะโดยการทำการกดเช็คอินนะครับนี้ทำการเช็คอินไปแล้วนะทุกคนบวกเพิ่มอีกสองบาทนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะแล้วก็จะทำการกดคลิกรับอีกนะครับนี่ทำการกดรับ บวกเพิ่มอีก สี่หมื่น เหรียญทุกคนนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะทุกคนเงินของเราเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับสังเกตเหรียญของเรานะทุกคนเหรียญของเราก็เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวทยอยเล่นไปเรื่อยๆละกันนะครับเราต้องดูให้ครบหกสิบนาทีนะทุกคนถึงจะสามารถรับได้อยู่ที่ หกสิบไม่ใช่หกสิบดิ เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญนะทุกคน ดูห้านาทีนะครับได้รับอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญดูครบสามสิบนาทีไม่ใช่สามสิบดิยี่สิบนาทีนะจะได้รับอยู่ที่ สี่หมื่น เหรียญดูครบหกสิบนาทีจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เหรียญไม่รู้ว่าตัวด้านหลังนี่จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะมาดูสำหรับการถอนกันบ้างนะผมรับไปแล้วประมาณ หกบาทนะทุกคนก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยวันเดียวนะได้รับอยู่ที่หกบาทนะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นตัวนี้อีกนะทุกคน เจ็ดหมื่น นะบวกเพิ่มอีกเจ็ดบาทแล้วก็บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ทุกคนสิบเก้าบาทนะครับเยอะมากๆเลยนะครับลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเผื่อของเพื่อนๆมีลิงก์กิจกรรมนะสำหรับการถอนตรงนี้นะก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทนะทุกคนบาง บาง ไอ ดี นะทุกคนจะมีการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทบาง ไอ ดี จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทหรือสิบห้าบาทตรงนี้นะนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับสามารถถอนขั้นต่ำได้ของผมก็จะอยู่ที่ สิบห้าบาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าครบสามสิบนาทีเมื่อไหร่นะทุกคนหรือครบ เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญนะทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะค่อยๆดูไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นแหละ นี่สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะ คะแนนของเราก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยแหละเห็นไหมขาดอีกแค่ แปดพัน กว่าเหรียญเอง แปดพัน แปดพัน กว่าเหรียญนะเปิดทิ้งไว้เป็น auto click ก็สามารถทำได้นะว่างๆเราก็เปิดดู TikTok แบบนี้แหละว่างทั้งวันเลยแบบนี้นะ ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะโอ้โหการเมือง อ่า นี่ดูเท่าไหร่เนี่ย ดูให้ครบอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญนะตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วมารอดูว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไลฟ์สดนะทุกคนไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าไม่น่าขึ้นนะไม่น่าขึ้นนะต้องเป็นแบบปกติเท่านั้นนะต้องเป็นแบบปกติเท่านั้นถึงจะขึ้น ตอนนี้เราได้รับอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญแล้วอ่าบวกเพิ่มนะครับตอนนี้ได้บวกเพิ่มเป็น หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับค่อยๆรับไปเรื่อยๆนะถ้าครบ เจ็ดหมื่น เหรียญเมื่อไหร่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทยอยอัปเดตให้เพื่อนรับชมละกันนะโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ